27 แล้วก็ 28 นะครับ แล้วก็เป็นวันคู่มวยโดยเรียกว่า ในพวกแฟนมาของมวยคงจะเข้าใจแล้วก็ทราบดี มี ค่ายต่างๆส่งนักมวยทุกคนนะครับ มา ทำการแข่งขันกัน ในงานบุญของในงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราทางรัฐนั้นต้องดำเนินการ ครับ 29 นะฮะตอนเช้านะก็บอกกล่าวก็เลยนะครับว่า ครับและในส่วนของวันที่ 29 ตอนเช้า ตั้งแต่ นะครับเวลาปีนี้ก็ บอกกล่าวกันนะครับพร้อมกับ ช่วงเวลา 11 นาฬิกาเช่นเดียวกันวันนี้วันที่ 29 เนี่ย นะเขาบอกว่าจะมี กีฬาเป็นกีฬาเปตองนะครับเปตอง ซึ่งมีทีมชั้นนำได้แจ้งความจำนงแล้วหลายทีม แล้วก็ชิงรางวัลเงินสดพร้อมกับถ้วยเกียรติยศเช่นเดียวกัน นะครับก็ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะเราก็จะมี มหรสพเช่นเดิมแต่วันสุดท้ายนะครับวันที่ 29 จะมีในเรื่องของ ดนตรีลูกทุ่ง นะครับนะแต่มวยเราคงจะตัดไปสำหรับคืนสุดท้ายแต่ภาพยนตร์นั้นคงจะคงเดิมนะครับในจอของเทพสุทธิชัยภาพยนตร์เช่นเดิมนะครับอันนี้บอกกล่าวกันรายละเอียดตั้งแต่ 26 เลยนะครับเป็นวัน นาลองไฟมีภาพยนตร์แล้วนะครับของจอเทพสุทธิชัยภาพยนตร์ได้รับทราบข้อมูลว่าเป็น ความสำเร็จบนไว้ว่าอยากจะมีภาพยนตร์เฉลิมฉลองให้และท่านก็ได้ประสบกับความสำเร็จจริงๆนะได้ลูกแฝดเลยได้บนบานศาลกล่าวไว้ที่วัดบางกุ้งค่ายบางกุ้ง นะก็ได้ลูกแฝดสมใจเพราะว่าแต่งงานมาเป็น10 ปีแล้ว ก็พยายามทำอะไรทุกอย่างให้อยากจะได้ผู้สืบสกุล นะท่านก็มาได้ที่ตรงนี้แหละครับแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะ26นะครับมีภาพยนตร์เสนอฉายแล้วนะครับ นะ27 28 แล้วก็ 29 3 4 คืนเลย นะเริ่มต้นจาก 26 จากการที่ว่าเราคืนลองไฟ นะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ว่าเป็นเรื่องของ นะ ศึกสงครามนะก็ นเรศวร4นะฮะ
ให้ไทยสู้วิชัยมาเพื่อเฮาดินแดนแต่จันทบูรณ์ไม่ยอมเข้าใจกูยังต้องใช้กำลังจัดการเป้าหมายใช้ต้องการทหารแต่เพื่อไทยนั้นเกิดความแน่นแฟ้น อีกวันตามที่สัญญาเมืองจันทน์นั้นนามีทหารแข็ง จึงนำทัพตีกันตามแผนบนความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวชอบธรรม ข้าวเย็นมื้อหม้อสุดท้ายกินอิ่มแล้วไซทุกหม้อให้หมด ถ้ายังไม่แตกพรุ่งนี้จะอด
ครับยินดีต้อนรับ คณะผู้แสวงบุญทางเรือนะครับที่ท่านนั้นเดินทางมาคณะใหญ่เลย
พระเจ้าตาก
ครับถึงแล้วนะครับ วัดบางกุ้ง ค่ายบางกุ้ง
ช้า
โบสถ์ในต้นไม้นะครับ เชิญครับ
มีชัยชนะ
ในโฆษกบอกว่าคณะใหญ่แต่ว่าไม่เห็นผู้ชายเลยนะครับมีแต่ผู้หญิงทั้งคณะนะครับ
มีนะครับอาจารย์ครับ มีมาท่านหนึ่งครับ ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับด้วยความจริงใจด้วยไมตรีจิตสู่วัดบางกุ้งค่ายบางกุ้ง สถานลามตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอนุญาตให้เอานั่น กล้องนี้เอามาเป็นการที่ว่าเป็นสตาร์ทแรกแต่ตอนเย็นต้องคืนนะครับคืนให้ประชาสัมพันธ์กัน นะ ก็บอกกล่าวท่านเขาบอกว่าที่รวยเนี่ยเพราะอะไรนะเมื่อวันสองวันเมื่อวันศุกร์นะ เพราะว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทะเบียนรถนะแอคคอร์ดนะ พุ่งพรวดเข้ามาในบริเวณลานบุญของเจ้าแม่กวนอิม แล้วทะเบียนรถนั้นก็78พวกมาเลย ตามนั้นครับโดนกันไปหลายหมื่นนะเนี่ย นะทะเบียนบ้านเขาเลยรวยทุกท่านเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะ ที่ไปถูกคือเสาไฟฟ้าใช่ไหม ทุกท่านนะครับเรามา ปิดทองขอพรพระศักดิ์สิทธิ์กันนะฮะสำหรับวันนี้เป็นวันดีนะเป็นวันมงคลที่ท่านนั้นได้โอกาสนะครับหยุดพักผ่อนนะก็ไม่ไปที่อื่นเรามาแสวงหาบุญ นะวันนี้อาจจะนะก็ไม่มากมายอะไรนะที่วัดบางกุ้งนะครับ ที่ได้แนะนำท่านนะครับบริเวณด้านหลังโบสถ์นะบอกกล่าวนะฮะว่า เรียกว่าทุกท่านอาจจะปิดทองไหว้พระแล้วออกมาด้านนอกนะ คงจะไปที่ตำหนักของหญิงแม่นางไม้มณฑาทิพย์ซึ่งอยู่ด้านหลังโบสถ์นะครับ นะเราไปขอพรไปขอโชคขอลาภ นะครับ เอาแล้วบอกกล่าวสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับ การทิ้งทุกข์ทิ้งโศกทิ้งโรคทิ้งภัยสัพพะเคราะห์นาเสนียดจังไรต่างๆนะที่ ท่าน
น้องคนนี้เขาดัง ใส่บาตรให้เรานั่งเขาดีๆเลย
ครับเชิญท่านนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะฮะ เชิญครับเชิญลงมา บริเวณด้านหน้าโบสถ์ซะก่อนนะเรามีสถานที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนให้กับท่าน นะก็ถือว่า ตรงนี้นะฮะ เราก็ต้องบอกกล่าวกันเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ทางวัดนั้นดำเนินการตลอดทั้งสิ้นนะครับไม่มีที่อื่นนั้นมาปะปน นะที่ว่าจะต้องมีการที่ว่าดอกไม้ชุดนึงเท่านี้เท่านี้ไม่มีนะครับที่นี่ นะบอกกล่าวกันว่าเป็นของทางวัดทั้งสิ้น แล้วก็ท่านนั้นก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับทางวัดนะ วัดนั้นก็ได้ปัจจัยในส่วนของการที่ว่าจะต้องบำรุง สิ่งเสนาสนะต่างๆนั้นนะแล้วก็บอกกล่าวกันนะซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นมอบให้กับท่านในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนทองโพธิ์โพธิ์เงินโพธิ์ทองนั้นให้ไปด้วยนะอันนี้ก็บอกกล่าวนะครับว่าเป็นผ้าป่า นะเป็นผ้าป่ามหากุศลที่ทางวัดนั้น จะดำเนินการในการทอดนะในช่วงตอนเย็นนะครับ ก็ในส่วนของผ้าป่านี่นะครับที่ได้บอกบุญและโอกาสในการหาสตางค์ปัจจัยที่จะไปชำระ ค่าที่ดินที่ยังค้างอยู่นะครับ นะบอกกล่าวกันนะครับว่าที่ค่าที่ดินที่เรายังค้างชำระอยู่ นะเพราะว่าที่ดินเนี่ยเราซื้อไว้5 ไร่ 50 ตารางวา นะ ทางเจ้าของที่นั้นเขาบอกว่า5 ล้านกว่าบาทนะแต่5 ล้านไม่ใช่แบบนี้ นะยอดนี้ก็ไม่เป็นทางการเท่าที่ควรนักนะแต่5,600,000เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ นะก็เลยบอกว่าในส่วนของการดำเนินการของทางวัดนั้นบอกบุญมาตลอดเข้าเดือนที่4เดือนที่5แล้วนะครับ นะเพราะว่าตลอดทั้งไตรมาสตลอดทั้งพรรษานั้นก็ได้สตางค์ นะก็มีส่วนหนึ่งที่ชำระสะสางเข้าไปบางครั้งกลาง นะแต่ก็ยังค้างอยู่ นะณโอกาสนี้ขอบอกบุญกับท่านนะครับว่าโพเงินโพทองที่ท่านได้รับไป ท่านมีส่วนที่มาสร้างวัดร่วมกับทาง ที่วัดได้ดำเนินการในขณะนี้นะครับนะปัจจัยของท่าน นะเป็นที่เชิดหน้าชูตาเพราะว่าสิ่งของต่างๆที่เก็บรวบรวมไว้นั้นมันเยอะ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ นะทำแล้วต้องทำให้ดีด้วยนะครับ เลยจำเป็นที่ว่าจะต้องบอกบุญกับท่านที่เคารพนะให้เข้าใจนะครับว่า นายเห็นว่าจะทำมาตั้งนานแต่ก็ว่าเพราะว่าเราซื้อที่ดินมาใหม่เนี่ยนะแล้วเราก็ต้องดำเนินการเหมือนว่าตั้งต้นใหม่ จากศูนย์นะครับ นะเงิน5 ล้านกว่าบาทไม่ใช่ว่าเงินน้อยๆนะครับ นะ5 ล้านกว่าบาทนี่กว่าจะหาได้มานี่นะแล้วก็เป็นวัดวาอารามต่างๆด้วยนะก็กว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์แต่ละ10 บาท20 บาท นี่แหละครับก็ได้จากแรงใจแรงศรัทธาจากท่านที่เคารพนะครับ ได้มาร่วมด้วยช่วยกับทางวัดกันมาตลอดนะ วัดนั้นบอกบุญกับท่านอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ช่วยกันเทใจกันให้ นะพยายามทำให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดี ครับและตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นโครงการที่ใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับนะในเรื่องของการซื้อที่ดินในส่วนของสายทานศรัทธาท่านที่เคารพนะครับ นะได้มา สร้างได้มากระทำได้มาสะสมกันไว้ นะเหมือนกับการที่ว่าได้มาฝากธนาคารบุญนะครับ เพราะว่าท่านนั้นนะตั้งใจทำบุญ นะคนละ100คนละ200คนละ300คนละ500นะมาซื้อที่ดิน ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาณที่วัดบางกุ้ง ครับที่ดินของท่านนั้นนะที่เราดำเนินการซื้อเนี่ยนะเราจะสร้างสิ่งถาวรวัตถุสถาน คืออาคารพิพิธภัณฑ์เพื่อพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ นะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ได้มีใจเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับงานลูกนิมิตไปแล้ว ทีนี้ท่านจะซื้อที่ดินหรือกระเบื้องเชิญนะครับ ราคาตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน เชิญนะครับ ครับในส่วนของการที่ทางวัดได้บอกบุญกับท่านที่เคารพนะครับ นะก็จะเป็นเพียงในเรื่องของการทำบุญที่ดิน พร้อมกับการทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา นะแล้วก็จะมีในส่วนของ การที่เรานั้นมาร่วมสร้างห้องน้ำห้องสุขากัน ครับอย่างอื่นนั้นเราไม่ได้ทำ เราก็บอกกันตรงๆนะครับว่าไม่มีนะขณะนี้เราเป็นหนี้อยู่นะครับ 5 ไร่ 50 ตารางวา ที่ทางวัดนั้นได้ซื้อขึ้นมาใหม่นี่แหละครับนะถึงได้บอกกล่าวกับท่านผู้รบว่าเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง นะครับ นะทุกท่านนะฮะเหมือนกันถ้าเราเป็นประชาชนโดยทั่วไป นะถามว่าเป็นหนี้เนี่ยนะการที่ว่าเป็นหนี้เนี่ยถามว่า มันประมาทไหมฮะจะต้องอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างนะ ก็จากการที่เราต้องสร้างสิ่งถาวรวัตถุสถานให้อยู่คู่ประเทศให้อยู่คู่กับประเทศไทยในเรื่องของการที่ว่านะเป็นการเทิดพระเกียรตินะ กษัตริย์ผู้เป็นนักรบนะกษัตริย์ผู้กล้าเราจะต้องรับทราบรับรู้แล้วก็นะตระหนักถึงคุณงามความดีของพระองค์นะครับในเรื่องนี้ถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งนะนั่นแหละครับนะแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงร้านค้าร้านขาย นะที่ได้เดินทางมานะเป็นสีสันในเรื่องของการสร้างสีสันในงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสิน นะครับ บอล ดอกไม้ก่อนตั้งป้ายโปรโมทในงานเทิดพระเกียรตินะขึ้นมาหลายๆจุดแล้วนะผมเองก็ผ่านไปได้เห็นเพราะว่าขับรถไปทำงานก็เห็นทุกตลอดเส้นทาง นะครับที่จังหวัดราชบุรีนะพอเข้าเมืองก็เจอแล้วนะตรงแยก ก็ทำบุญตามศรัทธานะครับ ป้ายที่บอกเมื่อกี้จำได้แล้วนะฮะติดตรงร้านอาหารอู่เรือ นะเป็นป้ายคัทเอาท์ใหญ่เลยที่ราชบุรีนะครับ แล้วก็บริเวณด้าน น่าจะเป็น ทางเข้าเมืองนะก็ติดแล้วป้ายหนึ่งนะครับ
และความสับสน สงครามแข่งแย่งตำแหน่งเผ่าชน สงครามคือต้นเหตุของความ
ก็จะได้ปรากฏตัวทยอยกันมาเป็นระยะระยะนะครับ ที่1ที่2ที่3ที่4ก็เชิญครับเดี๋ยวเราจอดรถให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็มุ่งหน้ากันเลยมาบริเวณด้านหน้าโบสถ์ตรงนี้นะครับ จัดดอกไม้ธูปเทียนทองกัน นะครับ ก็ในเรื่องของการทำบุญ ก็เน้นย้ำนะฮะว่า วัดบางกุ้งนั้น ทำบุญตามศรัทธา
เอายืนกันดีๆเอาน้องมายืนมา แล้วเอาสินยืนมา หันหน้าสิน้องสินมาลูกหันหน้ามา
ค่ะที่วัดบางกุ้งแห่งนี้นะคะ ก็จะมีโบสถ์อยู่หลังนึงค่ะ ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ปกคลุมด้วยต้นไม้รอบๆโบสถ์ทั้งสี่ชนิดค่ะ โบสถ์แห่งนี้มีชื่อว่าโบสถ์ปรกโพธิ์ค่ะต้นไม้ที่อยู่รอบๆก็จะมีต้นโพธิ์ต้นไทรต้นไกรและต้นกร่างค่ะ
เดี๋ยวเรารอกันสักครู่นะครับเดี๋ยว ดูเจ้าหน้าที่ก่อนเชื้อไขคงจะมี
ส่วนด้านหน้าขวาของโบสถ์นะคะ ก็จะเป็นต้นโพธิ์ค่ะ ส่วนทางด้านหลังของโบสถ์ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นต้นไทรค่ะ
ต้องมีทำอะไรนะวันพระ ทุกวันพระ
ไม่ผมจะได้ ใกล้ชิดหน่อยไง เดี๋ยวหาว่าเราห่างเหิน ไม่ไปทำบุญอะไรก็ว่า ไปสวดมนต์
ส่วนใหญ่จะไม่อยู่แล้ว จะพังทลายจะหายสาบสูญไปแล้วนะแต่ไม่ได้อยู่หลังก็จะอาจจะแค่ ส่วนของขาข้างนะครับ แต่ตัวอาคารหรืออะไรคงจะพังไปหมดแล้วแต่ตรงนี้มันเพื่อ ให้พวกเรานั้นได้มา แต่สิ่งของที่แปลกและมหัศจรรย์ว่าพระองค์มาจาก เราคงจะไปต้นไม้แต่การพินิจพิเคราะห์ตรงนี้ท่านก็คงจะ รับทราบรับรู้จากการ จากทางเจ้าหน้าที่ว่า อาจจะไม่แน่เนาะ แต่บรรเลงพร้อมกันนะครับ
ขอโทษค่ะ
กันเลยทีเดียว
อาจารย์สระน้ำโบราณ
ไปถ่ายยังสระน้ำโบราณไปถ่ายยังเนี่ย ไปดูไหม เดี๋ยวพระอาจารย์จะไป นี่ไงค่ายโบราณ
นี่ไงนี่บริหารเอวใครเอวใครเอวนั่นมาบริหารตรงนี้
ไปกับพี่เขาไปไปเลย นี่ไง
เอาขึ้นเลยเอ๋
จับ
ไม่เอาได้นู่น
เอ๋ขึ้นเลยเอ๋นี่มันขึ้นได้ไหม นู่นไปนู่นไป
เอ๋ ตรงนี้ขึ้นเนี่ยเสียตังค์นี่ฟรีนะ ฟรีนะเนี่ย ฟรีนี่อะไรเหรอ อ๋อย่อนี่เหรอ
นี่อันนี้เรียงสะโพกนะคะ ใช่แล้ว มันไม่ไป
มันคือยังไงอะ ต้องนอนใช่ไหม
โอ้โห ดัน ไม่ตอนลงเสร็จแล้วย่อตัวลงเสร็จแล้ว ตอนขึ้นเนี่ย ดันตัว
โอ้ยหนักอะ สนุกนะพี่
ได้แรงเยอะเลย ลำไส้หายอืด กินยาแล้วก็มาออกกำลังกายลำไส้หายอืด
ดีจังเลยอ่ะ
ดีไหมเอวรู้สึกได้ออกกำลังกายช่วง
ใช่ใช่อันนี้เล่นยากกันเชียงเนี่ยยากสุด
ยิ้มเป็นแล้วยิ้มเป็นแล้วยิ้มเป็นแล้ว
อันนี้สนุก สนุกจังเลยอ่ะ
อันนี้เหวี่ยงสะโพกเนาะอันนี้เหวี่ยงสะโพกเอว
ใช้น้ำหนักตัวเอง มองกล้องสิ
เข้าไปใกล้ๆสิ เอ้า แล้วเขาจะได้กินไหมเนี่ยอ่ะเข้าไปใกล้ๆสิ หนูให้ป้อนที่ปากเขาล่ะ ป้อนที่ปากเขาสิ ไปใกล้ๆปากมิ้น โอ้หลังไม่ต้องละ
อ้าวว่าตามมาเลยเหรอเราอ่ะ ก็ไม่หมด
มลพิษที่สามารถก่อสารมะเร็งนะครับ พออยู่ในพื้นที่อับนะเข้าไปในโบสถ์เข้าไปเนี่ย ทั้งควันธูปควันเทียนมันก็จะอบอวนไปหมดทั้งโบสถ์เลย นะก็เป็นสารพิษเกิดสารมะเร็งเกิดขึ้นมาได้เราก็เลยต้องย้ายจากสถานด้านในโบสถ์ออกมาด้านนอกอยู่บริเวณด้านหน้านะครับก็ที่แนะนำกับท่านที่ลมน้ำมันเติมตะเกียงนะครับคุณหนูก็เป็นจะติดตะเกียง นะก็บอกกล่าวกันนะครับว่า และอีกอย่างหนึ่งควันธูปควันเทียนเนี่ยก็ รบกวนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่อยู่ภายในโบสถ์ด้วยนะครับนะเราเลยจะเป็นต้องย้ายสถานที่ดังกล่าวออกมาด้านนอก
พี่สู่เดี๋ยวพระเริ่มลำบาก
ให้พวกเราได้มาจุดธูปเทียนบูชา ก็เช่นเดียวกันนะบอกกล่าวสักนิดหนึ่งนะว่า นะวันนี้หรือช่วงเวลาระยะเวลาทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ลมจะเริ่มแรง หากว่าท่านที่รถกำลังจุด